มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของแม่เพิ่นนะคะแม่เพิ่นฝันว่าผู้ชายมาบอกเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้พามาหาแม่เพิ่นเบิ่งพี่น้องแนวทางของแม่เพิ่นงวดที่ผ่านมาให้ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อืม <chuckles> ไกลโพด
เลขออกหนึ่งหกให้หนึ่งห้าออกหนึ่งหกให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าออกศูนย์หก อย่างละแต้ม น้องแม่เนาะแม่ถือบ่แม่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงบ่
แม่น บ่แหล้ว ออกไกลไกลก็ไคแหน่ ออกใกล้ออกเจาะโพดเด้อ
อืม
เห็นว่านี่ก็ดาย
บ่หนู บ่มักแหมเลขหกแหมหนึ่งหกหนูก็บ่มัก
มันออกก่อน
ศูนย์หกหนูก็บ่มัก
มันออก มันออกก่อนวันครูติ
แม่นปกติวันครูต้องเป็นเนี่ยเป็นงวดนี้อันนี้ออกก่อนเลย
อืม
ศูนย์หกก็โอ้ เลขออกบ่สวย <coughs> บ่ค่อยเข้าอาจารย์ได้ก็ได้เข้าแต่ความฝัน
มันศูนย์หกกับสิบหกเนาะ
จ้า
มันก็เลยบ่ค่อยมีผู้
หกบนหกล่างนั่นแหล้ว
แม่น
ฝันบ่แม่งวดนี้ฝันบ่
ฝันอยู่เดะ
จ้าฝันว่าจั่งใด
โอ๊ย ได้สามตัวพู้นเดะงวดนี้
ผู้ใดมาหาแม่ ปู่บุญมีบ่
บ่บ่บ่ บ่แม่นปู่บุญมีแล้วก็บ่แม่นซุม บ่แม่นซุม บ่แม่นซุมตายว่ะ ซุมคนเป็นซุดนี้ซุมเป็น
คนเป็นบ่แม่เอามาให้ อื ม
คนเป็น ซุดนี้บ่แม่นซุมตาย
จ้า
แต่ว่าเพิ่นบอกสามตัว
เพิ่นมาจั่งใดเพิ่นจั่งมาบอกเลข
มา มาคุยกัน คุยกันไปคุยกันมา แต่ แต่มื้อทับงวดเลยเดะ
ฝันแต่ต่องวดหนูบ่มาหนูบ่ได้มาเนาะ
แม่น ทับงวดเลยเดะ
อืม
ตกเลขออกแล้วตกกลางคืนมาจั่งใดจั่งมาฝันนั่นน่ะ
จ้ายังจำได้อยู่
จำได้อยู่ จำได้จนสิลืมแล้วล่ะ
อืม
มันโดนมื้อแล้ว แต่ว่าหั้นจำเลขได้อยู่
อืม จ้า
เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเรานั่นล่ะ
ไอ้คนคนนี้เคยมาเข้าฝันบ่
บ่
อืมเพิ่นมาจั่งใด
มาก็คุยกันเลาเลยบอกว่าให้ซื้อเลข เลาว่า ซื้อเลข แต่ว่ามันเป็นสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
แม่น เลขตัวเก่านั่นล่ะห้าศูนย์
อ้าวแล้วมื้อใดแม่ฝันว่าบ้านหลังนี้เป็นงาน
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่
อ๋อ
เมื่อคืนนี่
ฝันต่องวดนี่ฝันได้สองห้าศูนย์
แม่น ได้เลขฮอดเลข
ผู้หญิง ผู้หญิงหรือผู้ชายมาบอก
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายมาบอก
อืม ผู้ชาย สองห้าศูนย์พะนะว่า บ่มีผู้คือเราดอกเลข มันสิบ่ถูกบ่ <chuckles> สูบักใหญ่เลยปนอีกเลย
สองสองห้าศูนย์นุ่นๆมาเขียนตัวใหญ่
อืม จั่งชัดเจนบ่น้องนุ่น
ไหนคะ
อืม
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ ทับงวดเลย ตกกลางคืนมาเลขออกแล้วล่ะ
อืมฝันตั้งแต่ต่องวด
แม่น
เพิ่นบอกแต่สามตัวสองตัวบ่ได้ว่า
สองตัวเราก็ตัดเอาตั่ว ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เลขตัวเก่าเรามันสิยากหยัง ก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์เข้าไปโลดล่ะเนาะ
มันออกแล้วเหรอ
ฮะ
ห้าศูนย์
ออกเมือง
ออกแล้ว
ออกเก้าศูนย์ห้าออกมือวัน วันศุกร์วะ
วัน วันพุธ
พุธ
วันพุธว่าหัน
อืม
วันพุธหรือวันจันทร์ว่าหันนี่ล่ะ
โอ้คันแม่นมาเราก็
วันจันทร์
อืม
เอ้า อืมถึงแล้วแม่นวันพุธหรือวันจันทร์นี่ล่ะ
อืม อืม
ออกวันศุกร์เก้าศูนย์ห้าแต่ว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยออก
วันพุธบ่
เจ็ดห้าสาม
อืม
นะ ออกวันศุกร์เก้าศูนย์ห้าแล้วข้างล่างออกศูนย์เก้า
อืม
แม่เพื่อนฝันตองวดพุ่นเนาะแม่เพื่อนฝันแม่
แม่น ต่องวดทับงวดเลย
อืมถ้าเน้นแม่เน้นตัวได้เน้นหาศูนย์ศูนย์ห้าบ่แม่
แม่น บัดนี้เมื่อคืนนี่ก็มาฝันอีกเดะ ฝันว่าคนอยู่เรือนนี่แหละเรือนเรานี่แหละหลายหลายเต็มอยู่มาซื้อของจนได้ต่อคิวกัน
เอา
อืมคนหลาย
อืม บ้านเลขที่มันเลยเป็นศูนย์แปดเด้
อ๋อเลขบ้านศูนย์แปดอ้าวซะบ่หนูลงรถมาแม่เพื่อนว่างวดนี้มีศูนย์
แม่น ศูนย์แท้เลยเลยแม่ว่า
อืม เพิ่นว่าศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์มาแท้
อืม เป็นศูนย์แปดแม่ว่าเอ้า คันบ่ศูนย์แปดก็ศูนย์ห้านี่ล่ะแม่ว่าเรื่องงวดนี้
อืม
นึกว่าฟันศูนย์หาคือกัน
อ่า
เด้
น้องนุ่นฝันว่าถือเลขเก้าเก้าห้าสิบบาทก็ลงเก้าเก้าก็หาศูนย์ศูนย์ห้ามันออก มันออกเล่าเก้าศูนย์ห้า
อืม
เออ
ไม่ใครซื้อดอก
เนาะ
ไม่ใครซื้อ
คนเต็มบ้าน
คนเต็มบ้าน
คนมาซื้อของเต็มบ้าน
คนมาซื้อของเต็มบ้านเลย
อืม
บ้านหลังนี้เนาะค่ะแม่
แม่นบ้านเลขที่
บ้านหลังนี้บ้านเลขที่แปด
บ้านเลขที่แปดเร็วศูนย์ใส่ศูนย์แปด
หมาตัวนั้นแหมที่เพิ่นตายเพิ่นมาเข้าฝันจักเที่ย
ศูนย์แปด
บ่บ่
บ่แม่
ตายแล้วตาย
ตั้งแต่เกิด
อืม
เลยนะอืม
แล้วล่ะปานนั้น
เนาะ
แม่น ไปสู้สิสอบสิสอบมันดอกโบ
อันศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดมักตัวใดแม่
มักซ้ำกันเด้ คิดว่าเด้
อืม เน้น
ซ้ำกันเลยล่ะคิดว่า
เน้นศูนย์
แต่ว่าอันอันสองแต่ว่าสองอันห้าศูนย์อันไปซื้อลอตเตอรี่แล้วบ่ได้เลยได้หนึ่งห้าศูนย์อยู่
บ่ค่ะ
แม่น
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่มาใบแล้วนะใบหนึ่งแล้วคล้องไว้แล้วเด้
อ่ะพี่น้องกำลังมาขายของค่ะ
อืม ฟ้าวเว้า
สรุปแม่เพิ่นฝันส่ำนี้เด้อค่ะฝันต่องวดฝันว่าผู้ชายมาบอกสามตัวหางเดียวคือ
อืม
สองห้าศูนย์ตัดให้สองห้าสองศูนย์ห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
เพิ่นฝันว่าคนมาเต็มบ้านมาเรียงแถวกันซื้อของบ้านเลขที่หลังนี้บ้านที่ศูนย์แปดนะคะเพิ่นบอกว่าศูนย์มาแท้นะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวแม่แม่มักหาศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์แปด
แม่น
เพิ่นบอกจั่งใดแม่สามตัวเพิ่นบอกให้ซื้อหลายๆบ่
เขาก็เว้าธรรมดานี่ล่ะแต่เขาก็ว่าอั่นมาแล้วเด้อเลขงวดนี้ศูนย์สองห้าศูนย์เหมือนแม่เลยว่าเอ้า เลขจั่งใดจั่งสิมาอั่นหอมเก่าน้อบัดทีนี้ว่า
อืม
ตัวเก่าเราซื้อแล้วเนาะ ซื้อลองเบิ่งค่ามันเข้า
อืม
เฉียดไปเฉียดมาอยู่นี่เราสิบ่ต่ำจักงวดอยู่บ่
จ้า
อืม
ให้หนึ่งห้าก็ออกหนึ่งหกเนาะ
อืม เอาเลขนี้ยังออกใกล้ให้เลยก็
เลขงวดว่าหันเลขออกต่ำต่ำคักต่ำแน่หนึ่งหกกับศูนย์หกนี่ต่ำแท้อีหลีแต่ว่าบ่รู้ว่างวดนี้สิจั่งใด
อืม
แต่งวดที่ผ่านมาเลขต่ำพ่อโจ้บ่ฝันได้บ่แม่เพิ่นฝันแต่นำไร่นำนา
บ่ <chuckles> พ่อใหญ่โจ้ก็ยากพากันไปบ้านมาเลาก็ล้าฮอดรถโชเฟอร์อั่นขับรถล้าผู้นั่งอยู่ข้างล้ากว่าโชเฟอร์อีก
อืม
<laughs>
ไกลอยู่เดะเนาะจากนี้ไปโคราชบ่แม่น
ไกลแล้วเนาะ
แม่นไกลเติบอยู่เดะ
สองสองร้อยสามร้อยโล
ยังว่าแข็งแรงคักก็เลยขับรถฮอดพู้นได้
โอ๊ยตาโจ้แบบ
อายุหลายแล้วเนาะ
ไปกลับเลายังไปกลับ
เมื่อยดู
ตอนแรกว่าตาสิไหวบ่ไปกลับ
อืม
คันไปกลับบ่ได้ก็นอนคืน ไหวไปพักจักหน่อยเราก็มาก็ได้เลาว่า
เลาเก่งแรงอยู่นี่เนาะอายุหลายยังขับได้อยู่
ไปฮอดก็ประมาณ บ่ทันพอสองโมง
ออกจากนี้ตีสี่ไปฮอดพู้นก่อนสองโมงบ่แม่
แม่น แม่น
อืม
เอาจากบ้านเรานี่จักกิโลถึงโคราช
ร้อยกว่ากิโลอยู่แม่นบ่
ร้อยรึสองร้อยรึสองร้อยบุ
ร้อยกว่าโลอยู่บ่ จักว่ามันร้อยออกจากเมืองหลักกิโลจากขอนแก่นไป
อืมไกลอยู่เดะ
ร้อย ร้อย
จากจากบ้านนี้ไปขอนแก่นก็ก็หกสิบกว่าแล้วเดะแม่
แม่นจากบ้านแม่น อา
แม่น
อืม
ไกลเติบอยู่
ขับรถเก่งน่ะ
สิ ไหวบ่คันบ่ไหวก็นอนคืนเด้อเลาเลยว่าไหวพักจักคราวก็เลยพากันออกมาห้าโมง ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเช้าน่ะ
ห้าโมงเช้ากลับมาพี้
แม่นมาฮอดพี้บ่ายสามแหม
ขับรถสี่สี่ชั่วโมง
อืม ขับเล่นมามันยามวันมันรถอ้อยหลาย
อืม เพิ่นบ่ได้ขับไวรถอ้อยหลาย
รถอ้อยหลาย
อ๋อมาจนสินี่ล่ะสงสัยคลิปเดียวม้วนเดียวจบเด้อพี่น้องเพราะว่านนทิยาบ่ได้มาต่องวด
จบแล้ว มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ คันแม่นมาก็สิได้เลขลาวอยู่เนาะเนาะ
ค่ะแม่เพิ่นฝันฝันว่าผู้ชายมาบอกว่าเลขงวดนี้มาแล้วห้าเอ่อสองห้าศูนย์นะคะ ตัดให้สองห้าสองศูนย์ห้าศูนย์แม่เพิ่นว่ามักศูนย์ห้าห้าศูนย์แล้วก็ฝันว่าคนมาเต็มบ้านมาเรียงแถวซื้อของนะคะ บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ศูนย์แปดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่ทางเพิ่นตกบ่
<laughs> เลาแล่น
อ้าวขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆที่ให้แนวทางหนูก็นึกว่า
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้
จ้าจ้า
อ
โชคหมานทุกคนเด้อ